ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกับซีรีส์ตอนนี้ในเกม GTA V online นะ เราอยู่ในซีรีส์ลองรถกันเหมือนเดิม วันนี้เราก็จะมาแต่งรถกันที่เราจะมาแต่งในวันนี้มีชื่อว่า Gothic Italy GTO Stranger TT นะครับ ไม่รู้ว่าชื่อถูกไหมนะ เพราะว่าชื่อมันยาวมากแล้วผมก็ภูมิแพ้ขึ้นด้วย จะถ่ายคลิปอะไรเป็นภูมิแพ้ทุกทีเลย ก็ซีรีส์ลองรถของเรานะครับ ยังเหลือรถอีกตั้ง30 คันเลย31 คัน ใช่ ช่วงนี้ก็จะมีแต่คลิป GTA แต่งรถนี่แหละครับ ยังไม่มีแผนจะทำคอนเทนต์อะไรนะ จริงๆผมทำคลิปแต่งรถไปในอีกคลิปหนึ่งแล้วแหละ ที่จะลงก่อนคลิปเนี้ย แต่ว่าความผิดพลาดก็คือผมได้ไปเปิดกล้องเว็บแคมค้างไว้จากคลิปก่อนนั้นนี่ที่ผมอัดไว้แต่ไม่ได้ลงอ่ะ ผมทำคลิปreaction ตัวอย่าง Deadpool ไปนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ตัดลง เพราะว่าคลิปมันมีความผิดพลาดสูงมาก ทีนี้ผมก็ดันลืมปิดตัวเว็บแคมในโปรแกรมอัด ผมก็เลยนั่นแหละ ไอตัวคลิป ที่ทำ ไปก่อนหน้านี้ก็เลยเสียเลย เพราะว่าตัวเว็บแคมมันบังไปทั้งแทบทั้งหน้าจอเลยโคบต้อง เอาไว้แทบครึ่งนึงอะ armor 100%
You got some beef with the Ballas or something?
S A bumper หน้าสิน้อยจังเลย มีแค่เนี้ย คาร์บอนมาได้กัน
If that car was a woman, I'd kiss her.
หลังทำไมหลังเยอะกว่าข้างหน้าวะ มันจะเยอะแต่ก็ไม่เยอะนะ เป็นคาร์บอนไหมอ่ะ คาร์บอนนะ งั้นก็เอาอันนี้แหละ Engine
That'll boost the torque.
Exhaust โอ้อันนี้สวยฮะ คาร์บอนก็สวยนะ แต่ที่สวยกว่า กระจังหน้านะครับ กระจังหน้ามีไม่ค่อยเยอะนะฮะ แต่เยอะกว่าหลายรุ่นอยู่ เอานี้แหละ
Looking sharp.
แปลกๆมีอะไรขั้นด้านหน้ามีตรงนี้ขั้น มันจะเปลี่ยนทั้งอันเลยไม่ได้เหรอ นี่อยากให้โชว์เครื่องเลยแต่แบบยังสวยสุดว่ะ นี่แล้วกัน ไป สีต้น ไปแต่ทองยังไม่แตกแล้วกันลาย โอ้ สไตล์อิตาลีนะ โอ้ ไม่มีในหัวนะว่าจะแต่งเป็นลายอะไร อีกแล้วเหรอกล้อง แบ่งครึ่งอีกแล้วอ่ะ แหม่ เขียวแดงเหรอ น่าจะได้อยู่นะ ลองเอาลายนี้ก่อนแล้วไปลองไปตัดเป็นสีพวกสีด้านดู แล้วไปนี้ลายนี้ฟรีวะ ดูสิ นี่มันเขียวโทนสว่างน่าจะบอกสีเทามากกว่า ไม่อะไม่บอกกับสีเทา สีขาวเหรอ ไม่ได้นะสีขาวสวยดี ถ้าได้ยินเสียงตุ้มตามอะไรก็คือแมวผมอีกแล้วนะครับโทนสีครีมไม่เข้าแฮะ ผมว่าสีขาวเข้าสุดแล้วเป็นขาวด้านนี่โคตรสวยอ่ะ จัดไป สีที่สองเราก็ต้องเป็นสีเขียว light green อ่ะใช่ป่ะ ไม่น่าใช่ lime green ก็ไม่ใช่ฮะ light green ก็ไม่ใช่ lime green ก็ไม่ใช่ ท้ายสุดก็ต้อง bright green แหละ ภาวนาให้ด้านหลังตัวนี้มันเปลี่ยนเป็นคาร์บอนได้แล้วกัน ข้างในก็ ลองสีเขียวก่อนถ้าสีเขียวไม่ work ก็เป็นสีดำไปเลยนะ ไม่ work จริงด้วย ก็แบ็คไปเลยแล้วกัน skirt โอ้ ได้นะ
That's a beauty right there.
นี่อะไรเนาะ skirt หน้า ถึงว่าถึง bumper น้อย bumper หน้าน้อยจัง อยากเอาอันนี้นะแต่ไม่ชอบเสาค้ำอ่ะ นั่นก็คงต้องเป็นอันนี้แหละ ถอยเลย มันเข้านะแต่มันแปลกๆหน่อย นี่แล้วกัน
You got great taste.
บังแดดแบ็ค โหลดอ่ะโหลดเทไปเลย
Careful of potholes.
แปลว่าตรงนี้มันเปลี่ยนไม่ได้นะอย่างไรก็มีสปอยเลอร์บังอยู่ เทอร์โบ
Try not to take flight.
ล้อ ตัดไปเลยแล้วกัน
A few minutes later.
นี่มันจะเข้าสุด สี ตรงนี้ไฟชัดสุดลามกรีนไม่เข้านะ ไม่เข้ากรีนปกติแหละ โอเค ใช้ดีไซน์ ชั้นเน้น Windows ใส่ไม่พอ Light Smoke หมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรให้แต่งละ ถ้าคือช่วงไหนผมตัดแปลกๆไปก็คือ ผมมีอาการภูมิแพ้ขึ้นนะ ผมเลยต้องตัดช่วงที่แบบคืดคาดคืดคาดน้ำมูกออกไป เบรกใช้ได้ ออกตัวค่อนข้างจะไม่ค่อย น่าพอใจ แต่เบรกก็ใช้ได้ เดี๋ยวต้องเบรกหลังใช่ หัวแตกเหมือนเดิม หน้าหลังพร้อมกัน อยู่แต่ไม่มากเท่าเบรกหน้าปกติ เบรกหน้าอยู่กว่า เรื่องการเลี้ยวล่ะ ดูสิ เฮ้ย เลี้ยวค่อนข้างจะ smooth ดี เลี้ยวไม่สวัสดิ์เสวียวนะ smooth แต่ก็คุมแต่ก็ไม่ได้อืดเกินไป ชิบ เป็นรถที่ดีนี่ ลองให้สปีดกันเลย ไม่ลงถนน พวงมาลัยก็บังไม้ ยับเลยนะ132ถ้าลงเนิน โอ้ยเฉียด ไม่ชอบเลยฮะ143ไม่เห็นแบบ ทางข้างหน้าที่เป็นทางลาดปกติ เอ้ยไม่ทางลาดสิทาง ตรงปกติ 131 132มันคนเร็วคงที่จะอยู่ที่130 132นะครับ แต่ว่า เท132มาไกลเหมือนกันนะเนี่ย
A few minutes later.
ก็เป็นรถที่ดีใช้ได้เลยนะคันนี้ รูปร่างก็สวย ในโซนสปอร์ตนะก็สวยพอสมควรเลย การเลี้ยวก็ถือว่า smooth คุมง่ายดีนะครับ แต่ก็ไม่ได้อืดนะ smooth แต่ไม่อืดในการเลี้ยว กำลังก็แรงใช้ได้ top speed อยู่ที่ 132 ไมล์ต่อชั่วโมง ตีเป็นกิโลเมตรก็ 211 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนเรื่องการเบรกนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะในเบรกหน้าแต่เบรกหลังก็เหมือนเดิมผ่านเลย ใช้ทำธุรกิจได้ไหมอาจจะพอได้นะ แต่ว่าขับกินลมดีกว่า เท่กว่าเยอะ งั้นก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ได้ก็ดีที่ต่อไปจะเป็นเด็กฝากติดตามครับผมครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะ